เบื้องหลังของทุกๆชีวิต หากนึกย้อนกลับไปดู ทั้งที่เป็นอดีตของปัจจุบัน และอดีตชาติ ที่เคยเกิดกันมานับชาติไม่ถ้วน ก็จะมีทั้งที่เป็นความดี ซึ่งถือว่าเป็นความสว่างของชีวิต และมีทั้งส่วนที่เป็นมุมมืดของชีวิต เพราะบาปกรรมที่เคยทำเอาไว้ในอดีต ชีวิตเรายังไม่มีอะไรที่สมบูรณ์พร้อมทุกอย่าง บางครั้งจึงมีทั้งสุขและทุกข์คลุกเคล้ากันไป ดังนั้น เราจึงควร จะสร้างแต่ความดี เพื่อความสุขในปัจจุบันและในบั้นปลาย ขอให้เราอดทนก้าวเดินต่อไป บนเส้นทางแห่งความดี พร้อมกับหมั่นทำใจให้หยุดนิ่ง ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7สักวันหนึ่ง เรา จะก้าวถึงบันไดขั้นสูงสุด คือ ได้บรรลุถึงพระนิพพาน อันเป็นเอกันตบรมสุข อย่างแน่นอน มีวาระพระบาลี ที่ปรากฏในอภิธรรมปิฎกกถา วัตถุปกรณ์ว่า กาเมสุมิจฉาจาร อันบุคคลซ่องเสพแล้ว อบรมแล้ว ทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปพร้อมเพื่อนรก เป็นไปพร้อมเพื่อกำเนิดเดรัจฉาน เป็นไปพร้อมเพื่อวิสัยแห่งเปรต วิบากของกาเมสุมิจฉาจาร อย่างเบาที่สุด เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็เป็นไปพร้อมเพื่อความเป็นผู้มีศัตรู มีเวร ไม่เป็นที่รักของคนอื่น ความเจ้าชู้ ทำให้เกิดความระแวง นอกจากจะมีศัตรูมากแล้ว ยังทำให้ไปเป็นที่รักอีกด้วย เหมือนดังเรื่องในอดีตชาติของภิกษุณีท่านหนึ่ง หลังจากบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้ว ท่านก็ได้ระลึกชาติ ดูประวัติในการสร้างบารมีที่ผ่านมา ว่าได้สั่งสมบุญอะไรเอาไว้บ้าง จึงได้บรรลุพระอรหัตผล และทำไมภพชาติสุดท้ายนี้ ท่านแต่งงานถึง3 ครั้ง แต่ก็ถูกสามี ทอดทิ้งโดยไม่มีเยื่อใยเลย เมื่อท่านระลึกชาติไปดู ก็พบว่าในแต่ละชาติที่ผ่านมา ท่านต้องเสวยวิบากกรรม ที่เกิดจากการประพฤติผิดในกามมาโดยตลอด แม้ในภพชาตินี้ ถึงตัวเองจะเป็นลูกสาวเศรษฐี แต่ได้คนขอทานมาเป็นสามี สามีเองก็ไม่มีความปรารถนา อยากอยู่ร่วมด้วยเลย เรามาติดตามฟังกันเลยนะจ๊ะ เรื่องก็มีอยู่ว่า พระเถรีรูปนี้ ท่าน ระลึกชาติไปดูก็พบว่า ท่านได้เคยสร้างบารมีมา ในสมัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก่อนๆหลายพระองค์ทีเดียว และเคยเกิดเป็นผู้ชายมาแล้ว หลายภพหลายชาติ ได้เคยสั่งสมบุญกุศล ที่เป็นอุปนิสัย แห่งพระนิพพานมาตลอด ครั้นพอมาถึงใน7 ชาติสุดท้าย ท่านได้เกิดในนคร เอลักขชะ เป็นลูกชายช่างทอง มีสมบัติมาก และถึงพร้อมด้วยรูปสมบัติ คือ มีรูปร่างหน้าตาดี จึงเป็นที่หมายปองของหญิงสาวทั้งหลาย ลูกชายช่างทอง ได้ประพฤติผิดในกาม เป็นชู้กับภรรยาผู้อื่น พอละโลกไปแล้ว ทำให้ไปบังเกิดในนรก ต้องหมกไหม้อยู่ในนรกนั้นยาวนาน พอพ้นจากอัตภาพของสัตว์นรกแล้ว บุญที่เคยทำเอาไว้ในอดีต ได้พยุงท่านให้ได้มาเกิด เป็นสัตว์เดรัจฉาน3 ชาติ คือได้มาเกิดเป็นลูกวานร แต่พอคลอดได้เพียง7 วันเท่านั้น วานรจ่าฝูงก็กัดอวัยวะเพศ ของลูกวานรทิ้ง กลายเป็นลิงตอน นี่ก็เป็นเพราะผลกรรมของความเจ้าชู้มาก่อน ครั้นจุติจากกำเนิดวานร ก็ไปเข้าท้องของแม่แพะตาบอด และเป็นง่อย มีความเป็นอยู่ลำบากมาก พวกเด็กๆได้ชักชวนกันมาเล่นขี่หลังแพะตัวนี้ และเพราะกรรมที่เคยเจ้าชู้นั่นเอง ทำให้อวัยวะสืบพันธุ์ของแพะ เป็นโรคมีหนองไหล ได้รับทุกข์ทรมานมาก และใช้การไม่ได้จนตลอดชีวิต ชาติถัดมา ก็ได้มาเกิดในกำเนิดโค ของพ่อค้าโค เป็นลูกโคขนแดงเหมือนสีน้ำครั่ง ได้รูปทรงสมส่วน และเป็นที่ดึงดูดใจของโคตัวเมียทั้งหลาย ทำให้ถูกตอนตั้งแต่ยังไม่โตเป็นโคหนุ่ม จากนั้นก็ถูกใช้ให้ลากไถ และลากเกวียน ทำงานหนักจนตาบอด พอจุติ จากกำเนิด ของโคแล้ว ชาติที่ห้าก็ได้ไปเกิดเป็นลูกนางทาสี เป็นหญิงก็ไม่ใช่ เป็นชายก็ไม่เชิง คือเกิดเป็นกระเทยนั่นเอง ได้รับการดูถูกเหยียดหยามจากสังคมในยุคนั้นมาก แล้วก็ไม่เป็นที่รักของคนในครอบครัว เพราะฉะนั้น ชีวิตจึงพบแต่ความทุกข์ตรมระทมใจมาโดยตลอด จะรักหนุ่มเขาก็ไม่รัก จะคบกับหญิงเพื่อนหญิงก็หวาดระแวง พออายุได้30 ปีก็ล้มป่วยตาย จากนั้นในชาติที่6ก็ได้มาเกิดเป็นเด็กหญิงในตระกูล ช่างทำเกวียน ที่เข็นใจ ถูกเจ้าหนี้มารุมทวงหนี้ทุกวัน เมื่อหนี้สิน พอกพูนมากขึ้น นายกองเกวียนก็ริบสมบัติ พร้อมกับลูกสาวไปเป็นคนรับใช้ที่บ้าน ลูกชายของนายกองเกวียนชื่อคิริธาตุ เห็นนาง ซึ่งกำลังอยู่ในวัยรุ่นอายุ16 ปี ก็มีจิตปฏิพัทธ์ ขอไปเป็นภรรยาน้อย เมื่อนางไปเป็นภรรยาน้อยของเขาแล้ว ก็เลยพูดยุยงให้สามี แยกทางกับภรรยาหลวง จนกระทั่งภรรยาหลวง ต้องแยกทางกันกับสามี ตามที่จริง ภรรยาหลวงคนนี้เนี่ย เป็นคนที่มีศีล มีคุณธรรม ซื่อสัตย์ต่อสามี พอมาในสมัยพุทธกาล ก็ได้ไปบังเกิด เป็นธิดาของเศรษฐี ที่มีทรัพย์มากทีเดียว ในกรุงอุเชนี นางมีชื่อว่า อิสิทาสี และยังได้รับยกย่อง ว่าเป็นคนที่มีศีลมีธรรม เมื่อเติบโตเป็นสาว ก็ได้แต่งงานกับลูกเศรษฐี ที่มีสมบัติเท่ากัน เมื่อมีสามีแล้ว นางก็ได้ทำหน้าที่เป็นศรีภรรยา เคารพสามีประดุจเทวดา เป็นคนไม่มีทิฏฐิมานะ ไม่คิดนอกใจสามีเลย แต่เพราะกรรมเจ้าชู้ และด้วยกรรมที่ทำให้ สามีภรรยาเขาแยกทางกันนั่นเอง บีบคั้นให้สามีเกิดความเบื่อหน่าย